ที่เชื่อมั่นว่าจะเป็นโครงการที่กระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ได้อย่างแน่นอนนะคะ
ครับ
โดยเรื่องนี้ค่ะทางบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน หรือ AOT ค่ะ เชิญชวนนักลงทุนร่วมพัฒนาธุรกิจบนพื้นที่ศักยภาพใกล้ท่าอากาศยานเชียงใหม่ นาวาอากาศโทรณกรเฉลิมแสนยากรผู้อำนวยการท่าอากาศยานเชียงใหม่ค่ะ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและพนักงานท่าอากาศยานเชียงใหม่ ให้การต้อนรับคณะจากฝ่ายบริหารทรัพย์สิน บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือ AOT ค่ะ และกลุ่มนักลงทุนที่มีศักยภาพจากหลากหลายอุตสาหกรรม ซึ่งได้นำคณะนักลงทุนนะคะ เยี่ยมชมแปลงที่ดินจำนวน สาม แปลงค่ะ รวมเนื้อที่ประมาณ สิบเก้า ไร่ บริเวณติดถนนเชียงใหม่หางดง ใกล้ท่าอากาศยานเชียงใหม่ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ AOT เตรียมเปิดให้สิทธิประกอบกิจการเชิงพาณิชย์ โดยเป็นส่วนหนึ่งของทรัพย์สินศักยภาพ หก แห่งที่ AOT ตั้งเป้าหมายส่งเสริมให้เกิดการลงทุน เพื่อสร้างรายได้และพัฒนาเศรษฐกิจโดยรอบสนามบิน
ท่าอากาศยานเชียงใหม่และ AOT ครับมุ่งหวังให้การเปิดโอกาสในครั้งนี้ เป็นก้าวสำคัญในการดึงดูดนักลงทุนรายใหม่ๆ มาร่วมพัฒนาพื้นที่รอบสนามบิน ให้เป็นศูนย์กลางเชิงพาณิชย์ที่ทันสมัย และสอดรับกับการเติบโตของเมืองเชียงใหม่ในอนาคตครับ ถือว่าเป็นพื้นที่ที่กว้างและทำเลดีมากๆคุณผู้ชม
ค่ะ